กัดไม่โดน ปลาช่อนนี่หว่า กัดไม่โดนแล้วมันจะซ้ำไหมล่ะ โดนอุ้ยหลุด โอ้โห โอ้ ไปละ อืมจะปิดฉากสวยๆกลายเป็นแบบโอ้โห เรียบร้อย อยู่ไหม อุ้ย มีตัวนึงครับเรียบร้อยนะครับโอ้ยปิดฉาก อื้อหือนี่สวยงามนะครับจากที่หลุดไปนะครับโอ้โห โอ้กัดแรงมากเลยนะครับตัวแค่นี้ โอ้หยดยางแก้คันนะครับโอ้โห เปลี่ยนจาก airline นะหลังจากใช้มาทั้งวันนะครับตอนนี้ก็เลาะมาที่รถนะครับกำลังจะกลับบ้านนะครับ โอ้โห หยิบออกมาใช้มีผลงานจริงๆนะครับ ตัวแรก วัดนะครับสงสัยตัวเบ็ด ไม่ได้ฝังนะครับสงสัยอมไว้เฉยๆนะครับนี่ครับ หยดยางแก้คันนะครับ สองใบหลิวนะครับก็เปลี่ยน action นะครับ ใช้ใบหลิวในการสร้าง action นะครับ เหลาปลานะครับนี่ครับกับผลงานครับยังไงก็ฝากผลงานหยดยางแก้คันไว้ด้วยนะครับ สุดยอดครับ เดี๋ยวลองเลาะดูอีกสักนิดนึง ก่อนกลับบ้าน